แบ็คอย่างเดียวแต่ว่าเป็นนักเตะที่เอ้าไฟดับหรือเปล่าโอ้โห
ครับ
ว่าไงครับ ในตอนนี้นี่ โอ้โห ตอนนี้เล่นต่อไม่ได้เลยครับไฟดับครับ ต้องรอให้ไฟนี่ขึ้นมาให้ครบก่อนนะครับในตอนนี้เพราะว่าวัดจากจำนวนลักซ์แล้วนี่ไม่ได้นะครับถ้าวัดจากจำนวนลักซ์ไม่ได้แล้วนี่ก็ถือว่าคือไม่เป็นไปตาม
ครับ โอ้
กฎข้อบังคับนะครับของทางAFC นะครับโอ้โหลำบากเลยนะครับคุณบุญยิ่งตอนนี้เนี่ย <laughs> กำลังเชียร์สนุกตอนนี้ แม่ ดูหน้าตาไม่ดีเลยครับ นะครับตอนนี้
คือเกมนี่กำลังถือว่ากำลังต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็รอผู้จัดการทีมทั้งสองทีมนะครับ เข้ามา ประชุมกับทางคณะผู้ตัดสินนะครับ พร้อมทั้งคุณธนวัฒน์นะครับ
เรียก ผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมนะครับ มาคุยกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่า เกินเวลาที่กำหนดเอาไว้ แล้วไฟไม่กลับมาเหมือนเดิม มีการปรับแน่นอนครับอาจจะเป็นปรับเป็นแพ้เลยก็ได้นะครับดู
ครับ
กี่นาทีนะ กี่นาทีนะ
นี่แหละครับบ้านเราเลย เรื่องของไฟฟ้าบางทีนี่ก็มีปัญหากันนะครับ
ครับ
คือหลายสโมสรนี่ตัดสินใจนะก็คือ มีเครื่องปั่นไฟสำรองเอาไว้เลยนะ คือกรณีที่ถ้าไฟดับปั๊บจะมีเครื่องปั่นไฟสำรองเข้ามานะครับหรือไฟไม่พอนะครับหรือแรงไฟไม่พอนะครับ
ครับ
ลักซ์ไม่ถึงนี่จะตัดสินใจ
พร้อมครับ ตอนนี้ถ้าใช้เครื่องปั่นไฟ มันต้องดับนี่ให้สัก5 นาทีถึง10 นาทีดับไฟ
ไม่เป็นไรครับที่ดำเนินการเลยแล้วทำยังไงก็ได้ให้ไฟมันติดเร็วที่สุดนะครับ
โอเค
ยังไงก็ได้ครับ
ก็ต้องเรียกใช้เครื่องปั่นไฟด้วยนะครับตอนนี้
จริง
จะปิดไฟหมดหรือว่าจะ
ตำรวจไทยนี่ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ดำเนินการเลยครับ
<laughs> แม้กระทั่ง ดับไฟยังได้เลยนะ
ครับ ก็มาดูแลความเรียบร้อยนะครับก็อาจจะต้อง ดับไฟที่ติดอยู่ตอนนี้ก่อนนะครับประมาณ 5-10 นาทีก็
แล้วมาเซตใหม่
ใช่ครับเซตระบบใหม่
ก็เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้กำลังรออยู่เนี่ยนะครับ match commissioner นะครับคนที่ สวมสูทอยู่เนี่ยพยายามอธิบายนะครับให้ผู้ตัดสินนั้นเข้าใจนะครับแล้วก็ให้จด กฎเลยนะครับว่าถ้าเป็น ไปตามกฎก็โอเค
ครับ
ถ้าไม่เป็นไปตามกฎก็ต้องมีการลงโทษกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกฎของทาง
แล้วเราต้องดูว่า
FC นะครับ
ครับ
แบบโดยแบบนั้นเลยหรือเปล่าถ้าตกปุ๊บมันเปิดขึ้นเนี่ยเอามันเล่นต่อได้เข้าใจไหมมันมีนะแต่ถ้าสมมุติว่ามันปุ๊บไปเลยผมก็ต้องพอดับปุ๊บจะให้เป่าเลยเหรอเราก็ต้องดูโอเคปุ๊บ ไม่ต้องดูก่อนบางที แม่ลองเราดูพอปรับพอดับปุ๊บต้องดูก่อนบางทีดับ
คุณลงกรณ์ก็ ชี้แจงกับทาง match commissioner นะครับ
เดี๋ยวแม็กมาแล้ว
ถามถึงความเข้าใจว่าจะ เป่าเกมยังไงรอไฟยังไงนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับดำเนินการให้
ก็มาแล้วครับ ค่อยๆมา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือตอนนี้เนี่ยไฟเริ่มจะมาแล้วนะครับดังนั้นพอแสงเข้ามา
ครับ
ดีหน่อยต้องคือผู้ตัดสินนี้จะต้องมีเครื่องมือวัดลักด้วยครับว่า
ใช่ครับ
<laughs> ได้ลักตามที่ทาง สหพันธ์ฟุตบอลในเอเชียนั้นกำหนดเอาไว้หรือเปล่า
ครับ ทีนี้เราก็ลุ้นว่าจะมาครบมาเหลืออีกหนึ่งดวงครับมาแล้วครับ
เป็นธรรมดานะครับ
แต่ก็ยังถือว่ายังสว่างไม่ถึง
ครับ ความสว่างนี้จะต้องสว่างอย่างเต็มที่นะครับ แม้แต่สนามในกรุงเทพมหานครยังเกิดขึ้นเลยนะครับนับภาษาอะไรถือว่าเรื่องธรรมดามากนะครับ
ครับ
ผู้ตัดสินก็ในตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ